ด้วยปริมาณฝนนะคะที่ตกเพิ่มขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะพี่น้องประชาชนก็เป็นกังวลกันนะคะว่าเอ๊ะพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกของเราปีนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่าแผนในการบริหารจัดการน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะคำถามนี้มีคำตอบแน่นอนกับผู้ร่วมรายการของเราท่านนี้ค่ะนั่นก็คือทางด้านของคุณวิทูรเกิดอินทร์หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำโครงการชลประทานพิษณุโลกตอนนี้หัวหน้าอยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีค่ะหัวหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหตอนนี้ฝนยังตกกันอย่างต่อเนื่องเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ตกหนักเหมือนกันในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเป็น
ค่ะ
ครับ
ไงบ้างฮะณตอนนี้
อิทธิพลของพายุบัวลอยนะครับ
ครับ
ก็ทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับเมื่อคืนวานที่ จังหวัดพิษณุโลกก็ที่อำเภอชาติการก็มี
อืม
ใช่ค่ะ
น้ำป่าไหลหลากฝนเกิน100 มิลลิเมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่หนักที่สุดก็คือที่อำเภอทองแสนขัน
อืมอืม
นะครับปริมาณฝนมากกว่า100 มิลลิเมตรบางจุดเนี่ย300 มิลลิเมตรแล้วก็ทำให้เกิดอุทกภัยนะครับน้ำป่าไหลหลากที่อำเภอทองแสนขันเนี่ย
อืม
น้ำสูงบางช่วงสูง2 เมตรกว่าเลยนะครับ
อืมอืมอืมครับผม
ครับก็ทำให้น้ำป่าไหลหลากเนี่ยก็จะมาเพิ่มปริมาณน้ำในลำน้
ครับ
อือหือ
ำน้ำท่าแม่น้ำคลองตอนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็จะไหลลงมาที่แม่น้ำน่าน
อืมอืม
ก็จะทำให้แม่น้ำน่านเรา ที่จะผ่านจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ อา
อืม
ครับผม
อย่างภาค
ก็คือจะส่งผลเนาะในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกเองนะครับที่ทำให้ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นณตอนนี้เองเนี่ยยังต้องเฝ้าระวังไหมฝนมันยังมีตกต่อเนื่องอีกไหมครับในช่วงนี้ครับหรือว่าช่วงไหนจะมีหยุดให้หายใจ
ครับ
อือหือจะมีพักยกไหมคะ
หายคอกันก่อนไหมยังไงบ้างเออ
เมื่อคืนนี้ฝนก็ยังตกที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแถวอำเภอลับแลอำเภอเมืองมากอยู่แล้วก็ กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยบอกว่าจะตกถึงวันที่1ก็คือวันนี้นะครับน่าจะเป็นวันที่ท้ายแล้วแล้วก็หลังจากนั้นวันที่2
ครับครับ
3 4 5เนี่ยฝนก็อาจจะเปิดโอกาสให้
อืมๆ
เราบริหารจัดการน้ำได้สะดวกขึ้น
อา
แล้วก็ต้องไปติดตามในช่วงของวันที่6ตุลาคม
อือ
ครับ
อีกทีเพราะว่าอาจจะมีพายุเข้าที่เวียดนาม
หือ
อืม
คือใกล้ประเทศไทยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าช่วงนี้ ให้เราเหมือนแบบหายใจหายคอกันก่อน
พักนิดนึงเตรียมความพร้อม
เนาะได้บริหารจัดการน้ำที่มันเพิ่มมาในช่วงนี้หรือว่าบางพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยกันอยู่และ
<laughs> ใช่ อือ
ครับ
เดี๋ยววันที่6ก็ต้องรับมือกันอีกแล้ว
ครับ
ใช่นะคะพื้นที่ที่ต้องรับมือแล้วก็เฝ้าระวังนะคะสองพื้นที่ณตอนนี้นะคุณผู้ชมค่ะวังทองกับบางระกำเป็นยังไงบ้างคะท่านณตอนนี้สถานการณ์ล่าสุด
อา ครับ อา
ครับคืออย่างนี้ครับจังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยภูมิประเทศของเรามันจะเป็นสองแบบนะครับก็คือด้านตะวันออกฝั่งซ้ายแม่น้ำน่านเนี่ยจะเป็นภูเขาที่อำเภอ
ครับ อืมๆ
ชาตการ
นครไทยชาติการวังทอง
ๆครับ ครับ
แล้วก็เนินมะปรางนะครับ
ครับ
ส่วนที่อำเภอวังทองเนี่ยนะครับต้นน้ำก็คือแม่น้ำเข็กนะเป็นแม่น้ำสายเดียวกันกับวังทองนะครับ
อืม
อยู่ที่เทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับปริมาณฝนที่เพชรบูรณ์ก็ยังตกมากอยู่นะครับ
ครับ
เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับที่สถานีวัดน้ำที่สะพานวังทองนะครับ ตลาด120 ปีอำเภอวังทองแล้วกันนะครับก็
ค่ะ
ครับ
มีน้ำล้นตลิ่งอยู่ 20-30 เซนนะครับ
อืมๆ
แต่ตอนนี้ก็สถานการณ์ก็คลี่คลายลงไปตามลำดับนะครับ
ครับ
ส่วนที่คลองชมพูที่อำเภอเนินมะปรางเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ น้ำป่าไหลหลากนะครับเพราะ
อ
ครับ
อยู่ติดภูเขานะครับ
ืม อ๋อใช่ค่ะ
ก็ท่วมเร็วนะครับแต่ก็
ไปไว
ลดลงไวเร็วนะครับ
อืม
แล้วน้ำสูงไหมคะในพื้นที่เนินมะปรางเวลาน้ำป่ามาแต่ละครั้ง
ก็ประมาณ1 เมตรกว่าๆนะครับ
อืม
อ๋อก็สูงนะ
ครับ
ครับผม คราวนี้เองฮะเป็นกระแสเป็นอีกสิ่งที่หลายคนเนี่ยโอ้โหพูดถึงกันหนาหูบอกว่าน้ำในปีนี้เนี่ยจะรุนแรงเหมือนปี
อืม
2554 ประเด็นนี้เป็นไงบ้างครับอยากให้เคลียร์ให้กับทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจในเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
คือน้ำมากหรือน้อยเนี่ยเราต้องดูปริมาณฝนนะครับ
อา
อืม
ปริมาณฝนในปีนี้ <coughs> เรามีพายุเข้ามานะครับตั้งแต่พายุ วิภา
ครับ
นะครับพายุหนองฟ้า
ครับ
คาจิกิแล้วก็มาถึงบัวลอยนะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
ครับ
สี่ลูกนะครับ
อือฮึ
สี่ลูกก็จริงนะครับเป็นลักษณะที่ได้รับอิทธิพลนะครับแต่ก็ปริมาณฝนก็ยังน้อยกว่าปี54ปี54นี่จะเข้ามา 5-6 ลูกติดกัน
อืม
ทีนี้มาดูในแหล่งน้ำนะครับเขื่อนหลักนะครับเขื่อนภูมิพลวันนี้ก็มีน้ำอยู่ประมาณสัก 80%
ครับ
นะครับก็ถ้าเทียบกับปีที่54เนี่ยที่ปีน้ำมากเนี่ยก็จะ 100% แล้ว
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังแตกต่างกันเยอะ
ยังเหลือ
อืม
ภูมิพลก็ยังเหลือพื้นที่รับน้ำได้อีกประมาณสัก
พื้นที่อีกตั้ง 20
2,000 ล้านลูกบาศก์เมตร
อื มๆๆ
ส่วนเขื่อนสิริกิติ์ในวันนี้มีน้ำอยู่90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่จะ มีปริมาณที่จะรับน้ำได้อีกประมาณสัก700 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
อืม
ครับ
ถ้าเทียบกับปี54นะครับเขื่อนสิริกิติ์ก็ 100% แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมๆครับผม
<coughs> เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับของจังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยก็มีปริมาณน้ำอยู่ก็ 90% ได้แล้วยังรับน้ำได้อีกประมาณสักไม่เกิน100 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าเป็นรับน้ำในพื้นที่ของเราเองก็ที่อำเภอแม่น้ำภาคที่ชาติการนะ
อืมๆ
ค่ะ
ครับแล้วก็ที่นครไทย
ครับๆครับ
ก็ถ้าเทียบกับปี54เนี่ย ตรงนั้นก็ประมาณ100เกิน 100% แล้วด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำในเขื่อนหลักเนี่ย แล้วก็ปริมาณฝนเนี่ยน้อยกว่าปี54มาก
อืม
ไปดูที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับที่เป็นตัวชี้วัดสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือวันนี้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยระบายอยู่ที่ประมาณสัก 2,200 2,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแต่ปี54เนี่ย
ครับอืมๆๆ
เป็นยังไงคะท่าน
ระบายมากกว่า 3,500 นะครับถึงเกือบถึง
ครับ
4,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ถ้าผมเทียบให้ดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าต่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่อยากให้กังวลเลยนะครับไม่อยาก
อืม
ครับ
ให้กังวลเลยว่ายังต่างกันอีกมากนะครับ
ใช่เพราะ
อา
ไม่มีผลกระทบเหมือนปี54อย่างแน่นอนครับ
อะนี่ฮะ
ว่ามี fake news มาเยอะพี่น้องประชาชนก็แบบกลัวกัน
อันนี้ คือเราเอาในตัวเลขในตัวสถิติที่เป็น่ผลที่การปริมาณน้ำต่างๆเอามาคุยกันนะเ
อืม ใช อืม
ครับ
พราะว่าให้เปรียบเทียบเลยนะฮะว่า ในปี 2554 เนี่ยปริมาณน้ำเขื่อนต่างๆเป็นอย่างไรปีนี้เป็นอย่างไรถ้าเกิดเห็นตัวเลขกับสถิติข้อมูลเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยก็
อือฮึ
ครับ
เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะเบาใจลงนะ
ครับครับ
อันนี้เป็นตัวเลขที่เราเอามายืนยันกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าวันที่1ถึงวันที่6เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่พักหายใจหายคอ
อือฮึ
ให้ได้มีการบริหารจัดการน้ำแล้วหลังจากนี้ครับท่านครับเรามีแผนในการบริหารจัดการน้ำอย่างไรกันบ้างท่านบอกว่า6เนี่ยจะมีมาอีก1ลูก
ครับ คือตอนนี้นะครับ <coughs> น้ำก้อนนี้ของพายุบัวลอยเนี่ย
อืม
ตอนนี้ที่สถานีอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์ที่อยู่เหนือจังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยมีปริมาณน้ำอยู่ในแม่น้ำเนี่ยประมาณ 1,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
ซึ่งอีกประมาณ 20 ชั่วโมงก็จะมาถึงเขื่อนนเรศวรนะครับแล้วหลังจากนั้นอีกสัก11
อืมอืมอืม
ชั่วโมงนะครับก็จะมาถึงที่เมืองพิษณุโลกเรา
ค่ะ
อืม
มีเวลาอีกประมาณ 30 กว่าชั่วโมงนะครับ
อือฮึ
น้ำประมาณ 1,100 เนี่ยอาจจะมาถึงเราประมาณ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้ซึ่งจังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยตลิ่งเนี่ยเรารับได้อยู่ที่ 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือว่าที่ระดับความสูงเนี่ยลึกอยู่ที่
อืมอืมโอ้
10 เมตร 37 เซนก็ เมื่อวันที่ 3 กันยาที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ครับครับ
พายุหนองฟ้าเนี่ยฝนตกที่ท้องแสนขันแบบนี้เลย
เป็นยังไงคะท่าน
อาๆๆ
อะฮะ
น้ำก็มาถึงเราเร็วเลยเพราะว่ามันตกใต้เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยไม่สามารถที่จะให้เขื่อนเนี่ยช่วยหน่วงได้นะ
อา
อ
ครับ
ครับครับ
เพืราะนั้นมาถึงเราในวันที่
ม
3 กันยาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่9 เมตร 58 เซน
อือฮึ
ครับ
นะครับครั้งนี้ก็ จะเกินคราวที่แล้วหน่อยหนึ่งแต่ไม่เกิน 10 เมตรครับ
ค่ะ
อืม
แล้วน้ำมาถึงพิษณุโลกแล้วจังหวัดไหนที่ต้องเตรียมรับมือกับน้ำก้อนนี้ต่อคะท่านจะได้เตรียมความพร้อมกัน
ถ้ารับน้ำต่อก็คือต่อจังหวัดพิษณุโลกเราก็ต้องเป็นจังหวัดพิจิตรนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ไปนครสวรรค์ครับซึ่ง
ครับ
ทางจังหวัดพิจิตรเขาก็มีการติดตามระดับน้ำเฝ้าระวังที่จังหวัดพิษณุโลกเราไว้ก่อนอยู่แล้วล่วงหน้าอยู่แล้วแล้วก็
อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะนำไปวิเคราะห์ว่าถ้าน้ำมันมาจังหวัดพิษณุโลกประมาณสัก 1,200 เนี่ยจังหวัดพิจิตรรับได้ประมาณ
ครับ
1,000 ซึ่งตอนนี้เขาล้นตลิ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปถึงเขาเนี่ยมันน่าจะเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องไปบวกแม่น้ำวังทอง
ใช
ครับครับ
่
แม่น้ำวังทองกับแม่น้ำเนินมะปรางอีกนะครับซึ่ง
อา
อือฮึ
แม่น้ำวังทองตอนนี้ทางโครงการชลประทานพิโลกเนี่ยกำลังให้เจ้าหน้าที่เนี่ย เร่งระบายน้ำในอาคาร บังคับน้ำของในแม่ลุ่มน้ำวังทองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารอัดน้ำกลางคลอง
ค่ะ
วังน้ำใสแม่ละกาเนี่ยเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่อำเภอวังทองลดผลกระทบประชาชนให้เร็วที่สุดให้มีประสิทธิภาพน้ำก็จะลงไปที่แม่น้ำน่านที่จังหวัดพิจิตรด้วยเช่นกัน
อืม ครับ อาครับผมท่านครับแบบนี้เองเนี่ยที่บอกว่าวันที่6นะฮะที่จะมีมาอีก1ลูกเนี่ยจะเป็นลูกสุดท้ายของปีนี้ไหมครับเพราะหลายคนก็กังวลเนาะว่าโอ้โอเคแค่5-6วันเนี่ยที่พักหายใจหายคอแต่อย่าลืมว่าวันที่6เนี่ยจะมาอีก1ลูกและแบบนี้จะมีมาต่อเนื่องไหมครับหรือว่าเนี่ยลูกสุดท้ายแล้ว
อืม หรือจะมีมาเซอร์ไพรส์อีก อือฮึ อือฮึ
ที่ คุยกับพี่นนทวัฒน์นะผอ.
ครับ
ค่ะ
อุตุนิยมวิทยาจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ท่านก็คาดว่าน่าจะเป็นลูกสุดท้ายนะ
อา
อ
เพราะว่าเขาคาดการณ์ว่า
ืม
จะมีพายุเกิดขึ้นในย่านเราเนี่ยปีนี้25 ลูก
ครับ
ค่ะ
บัวลอยนี่เป็นลูกที่20ใช่ไหม
อ๋อใช่
แต่ว่ามันไม่ได้เข้าเราทุกลูกก็แต่ละลูกมันก็ขึ้นไปทางญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้างไอ้ลูกที่21หรือ22เนี่ยอาจจะมาเวียดนามมาใกล้ประเทศไทย
อืม
หลังจากนั้นนะครับก็ลมหนาวมันลงมานะครับก็น่าจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนฤดูกาลแล้วก็
อา
ถ้าปริมาณฝนมันลดลงเนี่ยสถานการณ์น้ำท่าในลุ่มน้ำต่างๆที่ทางชลประทานยังสามารถบริหารจัดการได้นะครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าแม่น้ำน่านเนี่ยตอนนี้เราก็ยังบริหารจัดการได้เพราะถ้าไม่ล้นตลิ่งไม่เกินวิกฤตเนี่ยยังบริหารจัดการได้ก็จะคลี่คลายลงไปตามลำดับรวมทั้งในลุ่มน้ำยมอำเภอบางระกำด้วยที่วันนี้มีปริมาณน้ำที่มากพอสมควรอยู่นะครับก็
อืม ครับ ครับ
ถ้าสถานการณ์เอื้ออำนวยนะครับ เป็นฤดูหนาวเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะเร่งระบายน้ำนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนในอำเภอบางระกำเนี่ยไปใช้ชีวิตตาม
อืมอืม
ใช่
ปกติได้เหมือนเดิม
ปีนี้ดูปริมาณน้ำท่าค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นต่อจากฤดูฝนนั่นก็คือฤดูแล้งแล้งปีนี้เนี่ยเราจะมีน้ำในการใช้อุปโภคบริโภคตลอดจนทำการเกษตรที่เพียงพอใช่ไหมคะท่าน
ครับ ครับกรมชลประทานเนี่ยบริหารจัดการน้ำเนี่ยเล็ง ในช่วงนี้นะในเรื่องของการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยทางน้ำเนี่ยเป็นหลักแต่ก็ยังเล็งเห็นถึงในเรื่องของฤดูแล้ง
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ถัดไปนะครับ
สำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงการระบายน้ำออกจากทุ่งจากแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยจะไม่เปิดระบายทิ้งไปจนหมดนะครับก็จะต้องเก็บกักไว้ในเกณฑ์เก็บกักที่เอาไว้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีใช้ในช่วงฤดูแล้งสำหรับอุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศหรือว่าในเรื่องของการเกษตร
ค่ะ ใช่
ครับ
มีอาชีพมีรายได้ด้วยครับ
นะคะ
ครับคือไม่ใช่เพียงแค่ว่าตอนนี้น้ำมาโอ้โหเร่งระบายออกอย่างเดียวเลยเร่ง
ค่ะไม่ได
ใช่ครับใช่
ระบายเลย
้
จนหน้าแล้งเนี่ย
ระบายจนให้หมดเลย
หน้าแล้งไม่มีเก็บไว้อันนี้หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะว่าโอ้โหน้ำมันยังเต็มเขื่อนอยู่เลยเนี่ยไม่
ใช่ อืม
เร่งออกเอาออกไปให้เด้อ แหล่งกักเก็บน้ำอ่างน้ำต่างๆอย่าลืมครับว่าหลังจากนี้
อือ
เข้าหน้าหนาวเนี่ยมันคือแล้งแล้วนะเข้าหน้าหนาวเนี่ยมันคือหน้าแล้งแล้วนะ
ไม่มีฝนแล้วนะแล้งคือ 9 เดือนนะ
ก็ 1 พฤศจิกายนเนี่ยก็ถือเป็นฤดูแล้งแล้ว
ฝนคือ3เดือน
เนี่ย
อ้อ
ของทางราชการนะครับ
คุณผู้ชม เห็นไหมฮะนี่ครับตุลาคม
อีกแค่เดือนเดียวเอง
ใช
เนี่ยคือ 6อ่านคุ
นะครับ
่
ณบอกว่า6ตุลามีพายุเข้ามาแต่เพียงไม่กี่วันเข้าหน้าแล้งแล้วนะเพราะ
ใช่
ครับ
ฉะนั้นการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานเขาไม่ได้ไปเร่งระบายเพื่อลดปัญหาอุทกภัยนะมันต้องเป็นการจัดสรรด้วยเพื่อให้น้ำเนี่ยคงอยู่ให้เพียงพอกับหน้าแล้งหน้าแล้งไม่ใช่แค่วัน2วันนะ
ใช่
ใช่ครับ
หน้าแล้งกินยาวไปถึงเดือนอะไรฮะ
คืออย่างนี้ฮะจริงๆชลประทานเนี่ยเขามีเกณฑ์ในการบริหารจัดการแหล่งน้ำ
อืม
ถ้าเป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์บริหารจัดการน้ำว่าถ้าช่วงก่อนถึงปลายฤดูฝนต้องไม่เกิน 80%
อ
อ่า
แต่พอปลายฤดูฝนแล้วเนี่ยเก็บถึง100ได้เพราะ
า โอ
ครับ
มันเอาไว้ในฤดูแล้งประตูทุกตัวที่เราเห็นประตูชลประทานนะไม่ใช่ว่าเขาปิดเปิดไม่มี
้ อือฮึ
ครับ
หลักการมันต้องมีเกณฑ์ในการบริหาร
ค่ะ
อืมอืมอืม
ประตูอย่างเช่นประตูแม่น้ำยมบ้านหาดสะพานจันทร์เนี่ย
อ้อ ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ควบคุมแม่น้ำยมเนี่ยนะครับ
อือฮึ
หรือว่าประตูปตลบางแก้วที่จังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยจะปิดเปิดเท่าไหร่อย่างไงในช่วงเวลาไหนนะครับเขาจะมีเกณฑ์ของเขาอยู่แ
อืม
ครับ
อา
ต่ในช่วงที่พี่น้องเกษตรกรบางระกำโมเดลเพาะปลูกนะเขาก็จะต้องบริหารโดยไม่ให้เอาน้ำเข้า
ค่ะ
อืมอืมอืม
มาในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อ
ครับผม
แต่หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยถึงจะเอาเข้ามาได้นี่ยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้น
ืม
การบริหารจัดการน้ำของชลประทานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำเป็น
อือฮึ
ห้วยหนองคลองบึงหรือว่าเป็นประตูเนี่ยเขามีเกณฑ์ในการบริหารจัดการน้ำในแต่ละจังหวะเวลาครับ
ครับ อ่า
แล้วการทำงานของกรมชลประทานคุณผู้ชมค่ะนั่นคือทำงานควบคู่ไปกับกลุ่มผู้ใช้น้ำ
ครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนี่คือสิ่งสำคัญเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้อง ครับแต่ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยกรมชลประทานเนี่ยจะเน้นหลักของการมีส่วนร่วมนะครับร่วมในการบริหารจัดการน้ำก็จะมีกลุ่มคณะกรรม
อืม
กรรมการบริหารจัดการน้ำจังหวัดไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม
อืม
JMC
ครับ
ถ้ามีอ่างเก็บน้ำมีประตูระบายน้ำเนี่ยก็จะเป็นประตูก็จะเป็นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำแต่ละประตูนั้นๆ
ค่ะ
ครับ
ที่จะมาช่วยกันออกความคิดเห็นว่าตรงไหนจะต้องเก็บกักน้ำเก็บกักน้ำได้เท่าไหร่แล้วปีนี้จะวางแผนเพาะปลูกอย่างไรนะครับเป็นรูปของการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำชลประทานครับ
อืม
ค่ะแล้วอีกหนึ่งอย่างพี่น้องประชาชนเกษตรกรภาคประชาชนเห็นปีนี้น้ำเยอะฤดูแล้งฉันจะใช้น้ำเท่าไหร่ยังไงก็ได้ฉันจะใช้สิ้นเปลืองยังไงก็ได้ได้ไหมคะหัวหน้าคะ
อ่า
ก็ต้องดูหลังวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยทางชลประทานเนี่ยเขาก็จะมีประกาศว่ามีปริมาณน้ำในเขื่อนหลักหรือในแหล่งน้ำแต่ละที่อย่างที่ได้เรียนเมื่อกี้เนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะใช้บริหารจัดการยังไงต้องดูหลังวันที่1 พฤศจิกายนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีแผนบริหารจัดการน้ำออกมาครับ
ครับ อ่า ครับโอเคครับทิ้งท้ายแล้วฮะอยากให้หัวหน้าเนี่ยได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะในช่วงนี้อยากให้เตรียมพร้อมเฝ้าระวังอย่างไรกันบ้างเชิญได้เลยครับ
ครับจังหวัดพิษณุโลกเรานะครับตอนนี้สถานการณ์น้ำเนี่ยในแม่น้ำน่านเนี่ยเรายังบริหารจัดการได้เพราะว่าเรามีเขื่อนสิริกิติ์เรามีเขื่อนแขวน้อยบำรุงแดนแล้วก็เรามีเขื่อนนเรศวรนะครับที่
ครับ ครับ
จะควบคุมปริมาณน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่วิกฤตนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของข่าวลืออะไรต่างๆปี54อะไรต่างๆเนี่ยไม่อยากให้ตื่นตระหนกนะครับเพราะว่าสถานการณ์น้ำยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมบริหารจัดการน้ำได้ให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าเป็นอย่างมากเลยที่มาอัปเดตสถานการณ์กับพวกเรานะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเชิญหัวหน้ามาใหม่นะคะเพื่อพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะคะให้พี่น้องประชาชนได้มีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจนั่นเองค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือให้สบายใจกันด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับว่าทางหน่วยงานภาครัฐของเราเองทุกหน่วยงานนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกำลังเร่งนะฮะในเรื่องของการบริหารจัดการเพื่อลดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดวันนี้หมดรายการแล้วครับกับรายการห้องนั่งเล่าเราทั้ง3คนพร้อมทีมงานทุกท่านต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ